ไอเรื้อรังเป็นปีๆพร้อมเสมหะเหลืองข้นทุกวันสุดท้ายพบต้นตอที่แท้จริงเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่คิดว่าอาการไอเล็กๆน้อยๆไม่น่าเป็นอะไรเพราะบางครั้งมันอาจซ่อนโรคร้ายที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้มาดูกันว่าเคสของผู้ป่วยรายนี้เจอกับอะไรบ้าง ผู้ป่วยรายนี้มาพบแพทย์ด้วยอาการไอเรื้อรังมีเสมหะสีเหลืองข้นทุกวันต่อเนื่องมานานถึงหนึ่งปีเต็มแต่ที่น่าตกใจคือจากการตรวจร่างกายเบื้องต้นทุกอย่างดูปกติมากๆทั้งการเจาะเลือดเพื่อตรวจค่าต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมดแถมเอ็กซเรย์ปอดก็ยังไม่พบความผิดปกติใดๆอีกด้วยดูรูปภาพประกอบเพื่อความเข้าใจหลายคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วเป็นอะไรกันแน่ แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้แหละที่สำคัญเพราะเมื่อแพทย์ทำการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT Scan ก็พบความผิดปกติที่ซ่อนอยู่นั่นคือพบโพรงเล็กๆสองโพรงในปอดข้างขวาด้านบนโดยโพรงทั้งสองอยู่ติดกันมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรและ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรดูรูปภาพประกอบเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นซึ่งโพรงเหล่านี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด เพื่อหาสาเหตุของโพรงในปอดแพทย์จึงส่งเสมหะของผู้ป่วยไปตรวจหาเชื้อวัณโรคด้วยวิธีการย้อมสี เอ เอฟ บี ซึ่งผลปรากฏว่าพบเชื้อห้าเซลล์แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มซับซ้อนเพราะเมื่อนำเสมหะไปตรวจรหัสพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันว่าเป็นเชื้อวัณโรคหรือไม่รวมถึงตรวจหาเชื้อวัณโรคเทียมผลกลับออกมาเป็นลบ ทำให้แพทย์ต้องส่งเสมหะไปเพาะเลี้ยงเชื้อวัณโรคเพื่อยืนยันผลอีกครั้ง ระหว่างรอผลเพาะเลี้ยงเชื้อวัณโรคซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร แพทย์ได้เริ่มให้ยารักษาวัณโรคเบื้องต้นไปก่อนได้แก่ยาไอโซไนอะซิด ไรแฟมพิซิน พิราซินาไมด์ เอตัมบิวทอล และวิตามิน บี หก เพื่อป้องกันไม่ให้อาการทรุดลง หลังจากรอคอยนานกว่า สอง เดือนผลเพาะเลี้ยงเชื้อวัณโรคและความไวต่อยา Drug Susceptibility Testing ก็ออกมาซึ่งผลที่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทีมแพทย์เป็นอย่างมาก เพราะผลปรากฏว่าพบเชื้อวัณโรคเทียมถึงสองชนิดคือ Mycobacterium kansasii และ Mycobacterium gordonae แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเชื้อทั้งสองชนิดนี้มีความไวต่อยาอะมิเคซิน คลอริโตรไมซิน ม็อกซฟลอกซาซิน และไรแฟมพิซิน จากผลการตรวจทั้งหมดแพทย์จึงวินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อวัณโรคเทียมชนิด Mycobacterium kansasii ส่วนเชื้อ Mycobacterium gordonae นั้น แพทย์คาดว่าน่าจะเป็นเชื้อปนเปื้อนที่ไม่ได้ก่อให้เกิดโรคจริง เมื่อได้ผลเพาะเลี้ยงเชื้อและความไวต่อยาที่ชัดเจนแล้ว แพทย์จึงปรับเปลี่ยนยารักษาวัณโรคเทียมให้เหมาะสมโดยใช้ยาไรแฟมพิซิน เอตัมบิวทอล อะซิโตรไมซิน และม็อกซฟลอกซาซิน ประเด็นที่น่าสนใจ หลายคนอาจสงสัยว่าวัณโรคเทียมคืออะไร มันแตกต่างจากวัณโรคธรรมดาอย่างไร วัณโรคเทียม Non-tuberculous Mycobacteria หรือ เอ็น ที เอ็ม คือกลุ่มของเชื้อแบคทีเรียที่คล้ายกับเชื้อวัณโรคแต่ไม่ได้ทำให้เกิดวัณโรคโดยตรงเชื้อ เอ็น ที เอ็ม สามารถพบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมเช่นดินน้ำและฝุ่นละอองและสามารถก่อให้เกิดการติดเชื้อในปอดผิวหนังหรือต่อมน้ำเหลืองได้โดยอาการและการรักษาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อ คำถามชวนคิด คุณเคยมีอาการไอเรื้อรังหรือไม่ คุณคิดว่าการตรวจสุขภาพเป็นประจำสำคัญแค่ไหนในการค้นหาโรคที่ซ่อนอยู่ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคติดเชื้อ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ